บ้าหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วไม่มีเลยตรงเนี้ยไม่ค่อยมีเลยว่าจะแบบเป็นคนระเบียบอะไรเงี้ยไม่มีเลย
คนละท่าเลย12ท่าจบครบเร็วคนละท่า
โอ้ 12ท่าคือหลายท่าแค่นั่ง
เอาปฏิจบเพลงสิจำท่าสิ
เต้นใครเต้นมันเลย ไปถึงพอเพลงขึ้นก็ใส่เลยไม่สนใจ
อ่ะนะชุดแรกมีผู้พี่โอพี่อ้อมพี่โส แล้วใครอีกคนนึงใครจะอยู่ชุดแรกด้วย
เฮ้ยเอายอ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 ย
เอาอย่างเงี้ยซ้ายขวาอ่ะได้ป่ะ
ซ้ายซ้ายสามขวาสามก็ได้
ซ้ายขวาไปทางซ้ายขวา ซ้ายขวาแล้วกันหน้าฟินเหมือนกัน
เอาเริ่มซ้ายก่อนใช่ไหม
ก็ทำหน้าฟินด้วยดิ
เอาฝั่งนี้ปุ๊บซ้ายก่อนเลย
เอาเลยเตยเอา
ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทรโอ้โอ้ย
ขอบใจหลายๆขอบใจหลายๆ Thank you so much. Now is Kazakhstan.